ร่วมถกร่วมซักโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูล จากอ้วยอันโอสถ บรรเทาอาการเจ็บคอ ประกันภัยรถยนต์จากเทเวศประกันภัย
เอาละครับจากเรื่องผู้สูงอายุทีนี้ก็มาถึงเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะจะเรียกว่าอะไรกลุ่มกลุ่มคนทำงานหรือว่ากลุ่มซุปตาดีนะครับคือเรื่องทั้งเรื่องท่านผู้ชมครับมีท่านนายกสมาคมการแสดงสินค้าไทยหรือว่า ที อี เอ นะครับคุณภัทรพีชินโชตินะครับท่านบอกว่าเตรียมเสนอให้กระทรวงท่องเที่ยว หาแนวทางแก้ไขกฎหมายแรงงานชาวต่างชาติที่ทำงานหรือว่าโชว์ตัวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการจัดประชุมและนิทรรศการที่เราเรียกสั้นๆว่าไมซ์นะฮะเช่นนักธุรกิจนางแบบนักกีฬานักร้องระดับโลกนะครับผู้บรรยายสัมมนาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเนื่องจากกระทรวงแรงงานเข้มงวดในการตรวจสอบกลุ่มนี้อย่างหนักเพราะมองว่าระยะหลังเนี่ยนะฮะ เอ่อเริ่มจะเข้ามามากแล้วก็เหมือนกับมันส่งผลกระทบต่อ ต่อดาราไทยคือมาแย่งงานดาราไทยอ่ะ
ค่ะ
ทาง ที เอ ก็จะเสนอแนะสองข้อนะคือ ให้แยกกฎหมายแรงงานของกลุ่มกลุ่มนี้อย่างชัดเจนเพราะปัจจุบันกลุ่มนี้ยังต้องขอใบอนุญาตทำงานที่เราเรียกกันว่า work permit นะครับเพราะกฎหมายเนี่ยใช้มาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยตลาดไม้เนี่ยมาแรงมากและเติบโตมากนะครับแต่ถ้ายังไม่สามารถแก้ไขกฎหมายนี้ได้นะครับก็จะเสนอให้กระบวนการของ work permit เนี่ยปรับให้เร็วขึ้นจากปกติใช้เวลาขั้นต่ำประมาณสองวันแต่กลุ่มไมซ์มาทำงานที่ไทยจำกัดวันถ้าแยกชัดเจนและอนุมัติให้กลุ่มไมซ์ขอได้เร็วขึ้นจะช่วยผู้จัดงานแสดงสินค้าได้มากขึ้นนะฮะ เหมือนกับว่าคือแก้กฎหมายทันสมัย แล้วก็ดูเรื่องของระยะเวลาการอนุญาตให้เขาอยู่ในเมืองไทยนะเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อซุปตาเมืองไทยมากนักแต่ทีนี้อีกด้านหนึ่งเขาก็เกรงกันว่าเอ๊ะถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะมันจะส่งผลกระทบไปถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เราต้องเชิญดาราเชิญนักกีฬามาอะไรหรือเปล่านะฮะ อย่างเช่นบางทีก็จัดนักมีอะไรกีฬาเทนนิสใหญ่ไหมก็เชิญไปตีที่หัวหินหรืออย่างกรณีของเอ่อคุณหมีเซียเยินตะหัวเนี่ยก็เชิญเข้ามานะแล้วล่าสุดก็จะมีเชิญนักร้องเกาหลีมาโปรโมทงานเขาดาวในเมืองไทยอีกเชิญเรนอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็มันก็ดูจะขัดขัดกันกับบรรยากาศการท่องเที่ยวไหม
เรากำลังจะโปรโมทประเทศส่งเสริมการท่องเที่ยว
เออ เราก็มุ่งดึงดาราต่างชาติมา
ดึงเข้ามาจ้างเข้ามาหรือเปล่าล่ะ
แต่ก็จ้างเขาเสีย
จ้างเข้ามาก็จะมีรายได้เปล่าล่ะ
มีเสีย
มีรายได้ก็คือเสียภาษี
ถูกต้อง
ก็คำนี้ก็มีอยู่ชัดเจนอยู่แล้วมีรายได้ก็เสียภาษียังจะต้องอ้อมไปอ้อมมาอะไรอีกล่ะต่างชาติมาควรเก็บมากกว่าไหมคะเพราะฉะนั้นคุณกลัวว่าจะเสียบรรยากาศการท่องเที่ยวทำให้เขาไปโวยวายถูกเชิญมาเก็บเงินเขา
เออ อืม
อ้าวใครเป็นคนเชิญก็ออกเงินค่าภาษีเขาเซ่ขอวีซ่าเข้ามาจะมาเรียนหนังสือที่มหาลัยเรียนวันละชั่วโมงหนึ่งตกเย็นไปร้องเพลงได้เดือนละสามแสนสี่แสนก็ไม่เสียภาษีหรือไง
อืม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 
ไม่ได้ก็เสียภาษีเมื่อไรก็ตามที่คุณมีรายได้คุณต้องเสียภาษีให้กับแผ่นดินอันนี้เป็นกฎหมาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะมาขอพิส่งพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ขอได้ไอ้นี่ก็ต้องไปออกขอไอ้นั่นไปไปมามาระบบการเสียภาษีบ้านเราก็เสียหายแล้วก็รวนหมดเนี่ยมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวว่าถึงเขาจะเป็นซุปตามาจากประเทศไหนก็ตามทันทีที่เขาบินลงมาโกยเงินจากเรามาทีนึงเอาไปกี่ล้าน
อืมแต่เขาบางทีเขามาโชว์แป๊บเดียวเนี่ยมันได้ช่วยประโยชน์อะไรประเทศชาติไหมอาจารย์
เดียนก็ไม่ทราบสิคะต้องอยู่ที่ผู้จัดและอยู่ที่หน่วยงานนั้นๆเป็นการเล็งเห็นนะคะ
เออ
ต่อให้เล็งเห็นยังไงก็ตามเรื่องของผลประโยชน์ก็คือผลประโยชน์แต่เรื่องของเงินที่เราจ่ายและจ้างเขามันต้องมีการหักภาษีค่ะ
เออ
ถ้าคุณคิดว่าจะตกลงกันเรียบร้อยแล้วรวมภาษีด้วยคุณก็ต้องออกให้เขาสิคะ
เออ แต่เท่าที่ฟังดูเนี่ยฮะจากการร้องขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้ที่มาเนี่ยนะฮะมามามาเดินแบบมารับงานแป๊บๆเนี่ยโดยที่ไม่มี work permit นะ
ใช่มันผิดกฎหมายไงคะ
ใช่ไหม
เสร็จแล้วพอเชิญเข้ามาเสร็จเขาเป็น วี ไอ พี มาท่องเที่ยววีซ่าก็ถือว่า tourist visa
อืมอืม
ถูกไหมคะหรือจะเป็นแขกมาก็ตามนะคะถึงเชิญมาแต่เขามาทำงานแล้วเขาเกิดรายได้เรียนคิดว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานอย่ามาร้องขอความเป็นสิทธิพิเศษเลยค่ะถ้าคุณคิดว่ายังไงก็ต้องเสียภาษีคุณตระหนักในเรื่องนี้คุณควรออกภาษีให้กับแขกที่คุณเชิญมาค่ะและอย่างนะคะเดี๋ยวนี้การจัดนิทรรศการการจัด
เออ
exhibition เราเชิญบรรดาร้านค้าบริษัทต่างๆจากต่างประเทศเข้ามาจัดงานในประเทศเราก็มีการส่งเสริมและก็สนับสนุนเงินทุนแล้วเพราะฉะนั้นผู้จัดก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะคะเรียนทราบว่ามีการจ่ายเยอะแยะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการเชิญศิลปินมาเพื่อโปรโมทงานต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะต้องเสียภาษีค่ะ
อืม อืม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  ครับ ครับฉะนั้นก็คืออย่าถึงกับหยุดเชิญซุปตาต่างชาติมาให้เชิญมานั่นแหละนะฮะ
เชิญมาเถอะค่ะดีสิคะเราเห็นศิลปินเมืองนอกมาเห็นใครต่อใครมาเราจะได้มองศักยภาพของเขาแล้วเราก็จะได้ดูสิคะมองให้เป็นประโยชน์ให้เป็นโอกาสโอ้ทำไมเขาถึงได้ดังนะคุณเรนนี่โอ้หล่อก็ไม่น้อยกว่ากนกนะกนกหล่อกว่าแสดงว่ากนกเนี่ยต้องปรับปรุงศักยภาพเรื่องการร้องเพลงจะโมแต่ร้องเพลงเก่าๆโบราณโบราณคงไม่ได้ร้องเพลงสมัยใหม่แบบเกาหลีบ้างอะไรอย่างเงี้ยกนกเข้าใจป่ะ
แต่ เออ เออ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เข้าใจคือซุปซุปตาไทยก็ต้องดูตัวเอง
พอกนก ถูกต้องแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเมื่อดูเขาเป็นต้นแบบอุตส่าห์ไปเชิญเขามา
เอ อ อืมอืม
เราก็จะได้เห็นความสามารถเขา
ทีนี้เชิญต่อไปแต่ว่าปรับแก้กฎหมายให้มันแบบทันสมัยขึ้นนะฮะชัดเจนตรงนี้
ใช่ค่ะชัดเจนเกิน
อ่าเอาละฮะ
อย่ายกเว้นมากเลยเดียนไม่ชอบค่ะ
ดีมากฮะอาจารย์ใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวกลับมามาตอบคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างนะฮะช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับอย่าพลาดนะครับ
อืม เลนได้เป็นล้านฉันตอนละห้าพันสามพันอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหอนาถามาก
ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย จี พี เอส ไอ แอม ตรวจสอบตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์พร้อมรายงานการวิ่งรถอย่างละเอียด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการเดินทางและขนส่งให้ผู้ประกอบการ จี พี เอส ไอ แอม มือขวาของนักธุรกิจ สนใจติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอส ไอ แอม ดอท คอม โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เก้า หก หนึ่ง หก ถึง เจ็ด
ข้างบ้านผมเขาเลี้ยงหมูขี้หมูเหม็นมาก
และขี้ตัวเองหอมหรือไงคะ
เอ้า